เหตุผลที่ไปเรียนเมืองนอกสองรอบแต่ไม่ทำงานอยู่เมืองนอกนะคะ อันดับแรกเลยก็คือห้องน้ำค่ะ ฉันเป็นคนเข้าห้องน้ำทั้งวันนะคะ อย่างที่อิตาลีเนี่ย ถ้าเธอจะเข้าเธอต้องแบบว่าไปที่บาร์ไปทำอะไรหรือว่าจ่ายเงินนะคะซึ่งที่ไทยเนี่ยห้างเต็มไปหมดฉันปวดที่ไหนฉันก็แวะได้ง่ายแล้วก็สะอาดแอร์เย็นๆสบายอะไรเงี้ยอย่างอิตาลีเนี่ยลารีนาเชนเต้อะโอ้ห้างมีสี่ชั้นนะคะห้องน้ำมีห้องเดียวนะจ๊ะที่คือมันอาจจะมีซ่อนที่อื่นแต่ว่าฉันเห็นอยู่ที่ห้องเดียวแล้วก็คือเธอทั้งห้างห้องเดียวมันได้หรอ เนาะ แล้วก็เออคือเราก็เข้าใจแหละมันคือ ตึกเก่าอะเนาะเอามาแบบ renovate มันก็อาจจะไม่ได้มีความแบบเหมือนไทยแลนด์ที่มันสร้างใหม่แล้วห้องน้ำเยอะห้องน้ำฉ่ำนะคะ อะและนอกจากนี้นะคะข้อ2เนี่ย energy ของฉัน ฉันเป็น introvert ฉันไม่ชอบคุยกับคนอื่นค่ะ อยู่เมืองนอกฉันแบบเงียบกว่าเดิมนะคะ ปกติเงียบอยู่แล้ว เงียบกว่าเดิมอีกนะจ๊ะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบดีฉันได้อยู่ในหลุมหลบภัยของฉัน ฉันไม่ต้องคุยกับคนอื่นนะเพราะแบบ คุยไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยส่วนหนึ่งนะแล้วก็นั่นแหละถ้าทำงานไม่รอดแน่ๆนะคะ เพราะทำงานเมืองนอกควรจะพูดเยอะๆ แล้วก็ energy สูงสูงนิดนึงนะคะ แล้วข้อ3ค่ะ ก็คงคิดถึงที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะจ๊ะก็เลยรู้สึกว่า เออฉันไม่รู้จะทำอะไรที่เมืองนอกจริงๆ ถ้าทำฉันก็คงแบบ ต้องทำออนไลน์อะไรเกี่ยวข้องกับไทยอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่แบบการทำงานลงหลักปักฐานที่ต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆที่จะมาแชร์นะคะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ